ทำไมทหารบกไทยถึงควรใส่แว่นแบบนี้ และแว่นแบบนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยแว่นแบบนี้เราเรียกว่า Goggle Helmet นั่นเองนะครับ หรือถ้าให้อธิบายง่ายมันคือแว่นตาขนาดใหญ่ที่เอาไว้คาดบนหมวกได้นั่นเอง โดยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าการสู้รบนั้นมักจะเต็มไปด้วยสะเก็ดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสะเก็ดระเบิดนะครับ หรือสะเก็ดจากกระสุนที่เราหลบในที่กำบัง การใส่แว่นตานั้นเนี่ยนะครับจะป้องกันสะเก็ดต่างๆ ที่กระเด็นมาโดนดวงตาเราได้ เพราะดวงตาเป็นอวัยวะที่เมื่อโดนความเสียหายแล้วรักษาให้ได้ยากมากนะครับ และจะเห็นได้เลยนะครับว่ามีทหารบกไทยหลายคนในศึกกัมพูชาไม่ใส่แว่นเลยนั่นเอง โดยเฉพาะในสมรภูมิรัสเซียและยูเครนนะครับจะเห็นได้เลยว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับทำการรบในสมรภูมิคูเลตหรือหลุมบุคคลนะครับและต้องโดนจากการระดมยิงของอีกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็น อาร์ พี จี หรือปืนใหญ่ปืนครกนั่นเอง ซึ่งจะเห็นได้เลยว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้บ่อยครั้งกับทหารบกไทยเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าทหารบกไทยไม่ใส่แว่นเนี่ยนะครับมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดการสูญเสียดวงตาได้ หากทำการรบหรือโดนสะเก็ดระเบิดใส่นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมทหารบกไทยถึงควรใส่แว่นแบบนั้นนั่นเอง และแน่นอนว่าถ้าหากกังวลในเรื่องของการสะท้อนแสงนะครับ เวลาคาดบนหมวกเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนไปใส่แว่นแบบอื่น เช่นการใส่แว่นตาใสแบบนี้ที่ทหารทั่วไปนิยมใช้ หรือใส่เป็นเลนส์กันสะท้อนแสงก็ได้นะครับ